พารา30เม็ดก็หายแล้ว30เลยเหรอเขาให้กินไม่เกิน2เม็ด ควรเขย่าก่อนดื่ม อย่ากินเกินวันละ2ขวดเขาก็บอกอยู่ อะจื้ยไม่ใช่ เครื่องดื่มชูกำลัง หาไหมหาไหมเฮ้ยล่องหนอะไรวะอ๋อว่าอยู่ผมนึกว่าคิวเลน กบใช่ไหมกบโลกบโลกบเวล3เมดมาตัวอะไรอะหัวเขียว อุ้ยลำสวยลำสวย damage แล้วก็ต่ำเตี้ยเลียดินเหลือเกิน อยู่ไหนวะเนี่ยยัดหน้าแม่งเลยหมันไส้ ฟิกเหรอฟิกยัดเหมือนกันเอาดิก็มาดิเคิร์ฟนี่ไงนี่ไง เอ้ามาแกงก้าเพื่อนผมผู้พิทักษ์ เป็นศพข้างกายเลยเนี่ย <laughs> อาโซนผม ตัวแข็งตายเลย เป็นเสน่ห์ของมันอยู่นะมาเกงก้าแบบว่าถ้าตายมานะ เสน่ห์เรียกเสน่ห์ได้ไหมเวลาตายมันจะแบบแอะ แข็งแล้วก็ทิ้งตัวตายคนอื่นมันจะขาอ่อนตายไง พ่อมาพ่อมาหนีเร็ว พ่อไบค์มา ยิงฟรีแต่ไม่ตายเลยใช่ <laughs> คือผมยิงโคตรฟรีเลยนะถ้าเป็นเบาไฮตายหมดแล้วนะ อันนี้มันเบาครับผมถ้ามันไม่ขี้ก็คือโคตรเบาเลยโคตรพ่อโคตรแม่กากอะ <laughs> คือถ้าไม่ตัวนี้ถ้าไม่ติดขี้อะก็คือโคตรกากเลยตัวเนี้ย ผมชอบตรงมันมีแบบท่าหนึ่งอะมันมี mobility นิดนึงอะในการแบบดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบ Shock and Awe เนี่ย ulti มันแบบว่า โซนไกลได้เป็นหมู่อะไรเงี้ย save ตัวเองเคลียร์ตัวเองได้ถอยนะโตโร่ถอยนะ ลาก่อย คือยืน solo lane ได้อะถอยเด้อถอยเด้อมาเกงก้ามันมาแสนเลย ผมไม่เติมได้ผมเบา ผมว่าต้องเป็นเคแล้วแหละแบบคุณชีต้าขอบคุณหนึ่งการติดตามนะครับผม กิจชาอะไรแบงค์แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูครับผมหนีไปดูซีรีส์แล้วโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนเหมือนกัน ว่าจะไปนอนดูหนังแล้วก็นอนเหมือนกัน วันนี้ว่าจะนอนพักผ่อนไว้ เดี๋ยวเคลียร์งานสักแป๊บหนึ่งก็เที่ยงคืนแล้วแหละ นอนไวแต่ดูหนังจบเรื่องหนึ่งอะ <laughs> ตี 2เหมือนเดิม ง่วงหลายๆเดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่โอเคฝันดีครับพรุ่งนี้วันหยุดก็นอนพักผ่อนได้เต็มที่ครับผมตื่นสายได้ โตโร่เดินกลางกับเพื่อนเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเล่น safe safe อยู่หลังป้อมเนี่ยแหละ โอ้ความเหงา เพื่อนเล่นกลางกันนะไปเดินคู่กับเพื่อนเลยตรงไหนมีไฟโตโร่เดินตามเลย bye ครับฝันดีครับพี่เรื่องแล้วเหรอใช่ครับตอนนี้ตาทาแล้วผม นี่เหนื่อยนะครับเหมือนจะไม่สบายตั้งแต่ค่ำแล้วไปท้าลมหนาวมา ก็เลยกินยาไป คือมันเล่นต่อได้แหละแต่ผมกลัวง่วงไงไม่ใช่หรอก กลัวได้เล่นแล้วง่วงแล้วมันจะเล่นไม่เต็มที่ไง กินยาไป2 เม็ดแล้วตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว นี่นะนี่นะ นี่ไงเริ่มมีขีแล้วถ้าขีแตกเนี่ย300 300ก็เริ่มแรงแล้วเฟ้ย นี่อะปิ้ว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 รู้จักไหม Shock and Awe น่ะไอ้น้อง Shock and Awe เฟ้ยชื่อก็เต็กชื่อก็จำง่ายด้วยไงประเด็นน่ะ ถ้าเราเวลาใช้ ulti เราเอ่ยชื่อ skill ulti ถูกอะมันจะแบบ มันจะช่วย buff จริงๆนะ มันจะช่วย buff ไอเนี่ย buff พลังโจมตีขึ้น 0.01% มันเป็นสูตร กบโดนกบโดนกบโลกบตายกบตายสกัดเจ็บมาก เกี่ยวได้งัดเลยงัดเลย เฮ้ยขาด 10%เติมอยู่เติมอยู่เล่นได้เล่นได้เล่นได้เคนเคนยัดเลย สวย ผมซ้อนอยู่ ผมตีจนจบ fight เลยนะแม่งเลือดลดทีละ100กันอยู่ เขินเลยอะ <laughs> เคนมาสะบัดทีเดียวตายหมดเลย <laughs> ไอ้เราก็ตีจนจบ fight เลย3ตัวน่ะ เลือดไม่ลดสักคนเลย ไบอยู่บนนะ ผมตีล่าง น่าจะได้ป้อมล่างฟรีอยู่นะ ล่างแตกครับล่างแตกสวย กันสวัสดีครับ ผมสลับไปบนนะ ผม warp ก่อน ครูน้ำสวัสดีครับ อ่านชื่อใครผิดขออภัยด้วยนะ เอาไบร์ทบอกว่าได้อะไร สลับเด้อ เคนเล่นได้ป่ะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ถอยสลับเลยนะครับ ผมมาเติมบนละ โตโร่ปิดบนอยู่ ดูล่างหน่อยนะ ดูล่างให้หน่อยนะ ผมมาแล้วครับ ผมตีป้อมนะ ผมตีป้อมนะ ยืนค้ำให้หน่อยโตโร่ ผมตีแต่ป้อม ไล่เลยไล่เลย ไล่ไม่ถึงก็ถอยมารวมนะ ผมตีป้อมฟรี นี่มานี่มานี่ ตีมังกร เล่นแบบเอี้ยวตัวฮะ กินยาไหมล่ะ เนี่ยยาพาราอยู่หลังจอเนี่ย เปิด dark ไหวปะ เพื่อนไปล่างกันหมดเลย ผมเปิด dark กับนาคอสนะ นี่ไงนี่แน่ ตีเบาก็เบาเราอะนี่แน่ สวยฮะ ขอชูริเคนก่อน ลืมออก คลิปล่าง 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 ตีจนเมื่อยนิ้วแล้วเนี่ย ลดน้อยน้อย นี่นะ ซ้ายเข้านะ ผมตีแต่ป้อมกันแน่หน่อย ขวาเข้าเมดอะ ปิ้ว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 กบล่องหนนะ กบตรงผมอะ มันรวบ มันรวบ ตีฟรีอยู่ บล็อกอยู่ ตันเมด ตันเมด มดแดงสวัสดีครับ ไม่มีคลิปนะ ไม่มีคลิปกลางนะ โอ้เต็มเต็มหัวผมเลย มีคลิปปะ คลิปมันเคลียร์ไวอะดิ ไม่มีคลิปนะผมตีอยู่ โอ้แทงป้อมแล้วถอยนะถอยนะไม่มีคลิปไม่มีคลิป คลิปบนคลิปบนคลิปบน ดันบนดันบนผมดันบนกับเคนนะ ช่วยหน่อยช่วยตีคลิปหน่อย โอ้ไบอยู่บนอีกแล้ว กบมากบมา ไบเคลียร์บน
An ally has been defeated. Legendary!
ฮายาครึ่งหลอดฮายาครึ่งหลอด คลิปบนยังไม่ได้ดัน คลิปกลางไม่ไหวผมว่าถอยเอา dark กับบนได้นะ ถ้าไม่ไหวบนก็เอา dark ได้ไหม
An ally has been
ผมดันบนผมดันบน
legendary.
เล่นกลางเลยผมดันบน เนี่ยพระเจ้าตัวเราใช้เลยสีเหลืองอ่ะไม่เดี๋ยวอันนี้จะซักกูแล้วไง อันใหม่อยู่ตรงที่นอนอ่ะตรงกระจกหลังตู้อ่ะ สกัดอยู่บนผมไล่อยู่ ช็อคแอนออกแน่ลืมออกเสียง เดี๋ยวพลัง buff มันไม่แรงขึ้นเนี่ยนะเห็นป่ะขี้แตก500เลยเนี่ยนี่ตั้งแรงเนี่ย500เอง ก็มาดิครับก็มาดิครับอ่ะ1 1 1 1 1 1ก็มาดิก็มาดิ เพื่อนมาแล้วเฟ้ยบ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไงหน้าแหกไปดี <laughs> กดโยนเลยช็อตนี้ ยีน่าบึ้มบั้มซัมเบซอย มาเนเคอ๋อ คนนี้นี่ว่า เคยมา 2-3 ครั้งแล้ว คือผมพยายามอ่านชื่อเขาให้ถูกนะคุณยีน่า บายครับพี่ฝันดีครับฝันดีน้องๆนะใครไปนอนแล้วพักผ่อนฝันดีครับใครยังไม่นอนก็มาแจกมันได้นะฝันดีทุกท่านเลยนะครับผม ผมเอาเป็นคีย์ดิ เดี๋ยวผมขึ้นทารอนก่อนแล้วกันจะได้แบบยิงเข้าสกัดหน่อยเมื่อกี้ไม่มีทารอนไง ล่างเพียบล่างเพียบมีตัดเลือดเปล่าอ่ะ โอเคเมดออกตัดเลือด กำลังไปรวมกำลังไปรวม ป่าเติมหน่อยป่าเติมเพื่อนหน่อย อู้ตาย3ตาย4เลย ปิดกบปิดกบ ด้านล่างหน่อยด้านล่างคนหนึ่ง ฮายามันเคลียร์กลางแล้ว อ้าวไม่มีใครซ้อนเหรอเนี่ยด้านล่างหน่อยนะด้านล่างคนหนึ่งนะ อยู่บนสองบนสอง ไล่เลยไล่เลยเคนไล่เลยไล่สุดเลย ไหวไหวผมตีป้อมกลาง ฮายาอยู่กลางด้านล่างคนหนึ่งนะ กิฟกลางสโล เอาล่างเอาล่างเล่นปล่อยฮายาไปเลย ไปเอา dark ได้ปะผมตีล่างแตกอยู่หรอก คลิป slow ดิถอยนะถอยนะ ผมเนี่ยแหละถอยนี่เนี่ย stun ไปแล้วเพื่อน ตัดเลือดแล้วเนี่ยสวยมันล้วงผม นี่นี่เนี่ยตีอยู่ไหวไหวดูดเลือดอยู่ดูดเลือดอยู่ไหวไหวนี่ไงแล้วพลังเพื่อนเฟ้ยไม่ได้ตีแรงนะ <laughs> ไม่ได้ตีแรงนะเพื่อน เพื่อนช่วยฮะ น่าจะมาเก่งก้า ไอ้นี่มั้งปา skill buff เลือดให้อ่ะก็เลยรอดมาได้ ไม่ได้ว่าตีแรงอะไรนะ <laughs> เพื่อนช่วยฮะ ขอ buff ก็ไม่ให้ <laughs> ผมเปล่านะ เอา buff เรา buff blue เรา blue เรา ไม่ไหวถอยนะ ผมตี dark กับเพื่อนนะ มาเอา blue มาเอา blue บาเกงก้า ผมเปิด dark ผมเปิด dark คลิปกลางเข้าคลิปกลางเข้า โตโร่ถอยนะ เอาเท่าที่ได้เท่าที่ได้ ชนกับมา carry ไม่ไหวหรอกมั้ง โตโร่ถอยมากันหน่อย โตโร่ถอยถอยยาวถอยยาว ผมตีอยู่31,000นาคอสมา นาคอสมา เกี้ยวฟางสวัสดีครับ ระวังโดนเวทนะ ระวังโดนปิดนะ พุ่มมันนั้นน่ะ รับหน่อย พุ่มบนอ่ะ กลางสองกลางสอง นี่เนี่ย ตีใบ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  งัดสวย งัดสวย โอ้เจ็บหลายเจ็บหลายแอลซ้ายเพียบเลยเพี้ยน ถอยละ อ๋อ เราสี่ห้านี่ว่ะ เล่นได้นะ ฮายาเตะโลอ่ะ แอลซ้ายไหนนะ ฮายาเตะ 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 เมตตาย เมตตาย ผมไล่ ผมเล่นอยู่ ฮายาเตะโล 10% โอเค รวยสุดเลย กลางกลางนะ กลางนะ ตัดเลือด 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 คลิปเข้า คลิปเข้า ประคองไว้ ประคองไว้ เดี๋ยวแว่น เดี๋ยว dark ตี dark ตี ไม่กล้าเข้าไปหรอก เดี๋ยวมันลำ หิวเลือดให้ผมหน่อยนะ มันรวบ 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 แล้วก็ลำเลย ถอยเลย ถอยเลย ตั้งก่อน ไม่เข้านะ ไม่เข้านะ 5-2 นะ รอ รอ รอเพื่อน เลเราดันสูงอยู่ครับ ไม่เป็นไร คลิปกลางมันดันอยู่อะ รอ รอ มันลำไปแล้วนะ ฮายาเตะลำไปแล้ว กบรวบ รวบ อันติไปแล้ว รอ รอ คลิปไม่มา
ตลก
ไม่อยู่ไกลเฮียติ
<laughs> เอาดี เออ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ คนนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
สักหน่อย สักหน่อย โอบาไนเหรอ สวัสดีครับ เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน รอเข้าพร้อมกัน ปิดได้ปิดได้ปิดได้ผมขึ้นสุดอยู่ ตรงฮายาเตะ
An enemy has been
ถึงนะถึงนะเล่นนะ
Enemy has been defeated.
อ้ายไม่ตายขาดนิดนึง ผมดันเลนเดินอ้อมอยู่ ดันเลนดันเลนเคียนดันกลางได้นะดันกลางด้วย เอาบนให้ได้เอาบนให้ได้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ดูดเลือดไปดูดเลือดนาคอสระวังระวังตายนะ โซนนะโตโร่โซนนะจะเอาบนจะเอาบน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 โตโร่ไปไหนอะ ตีบนอยู่เนี่ย ผมไดป้อมอยู่เนี่ยแทงไปไหนอะแทงไปไหนเนี่ย ไดป้อมจะตายแล้วเนี่ย ไม่ ตาย ไปเดินไหนอะ เดี๋ยวยูขีดสองขีดอะนาคอสโลด้วยไม่ต้องเกี่ยวนะคีบมาแล้วนางไงตายจ้ะ ดันไม่ได้วะโดนจี้อีกแล้วเนี่ย ไม่พอไม่พอ ไม่ไหวไม่ไหวผม skill หมดแล้ว ตีอยู่ตีหลังอยู่ ใบตายใบตายผมดันกลางผมดันกลาง เมดปลาท่าหนึ่งใส่เพื่อนคลิปจบคลิปจบมารวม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  ผมตีแต่ป้อม แทงป้อมอยู่ ตีช่วยกันตีช่วยกันผมจะตายเอ้ย ขอบคุณหนึ่งถูกใจด้วยนะครับจะรัวๆจากคนไม่จำ
ก็หงุดหงิดแหละ ทำแมวนี่คือสี